สวัสดีครับ วันนี้พามาดูแหนแดงอีกนะครับ เพราะ น่าจะประมาณ 7 วันแล้วนะครับ วันนี้มารายงานล่วงหน้า 1 วัน ดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ ตอนนี้เต็มกระบะ ผสมปูนแล้วนะครับ 7 วันได้ผลประมาณนี้ก็ถือว่าเขาเจริญเติบโตได้เร็วมากนะครับ ก็ ดูความคืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับ แหนแดงอาหารปลา วันนี้วันที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2567 นะครับ สังเกตดูนะครับเต็มกระบะแล้ว ครับผมรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ